สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเจนมี2ความลับนะคะที่จะมาบอกนะคะว่า อะไรนะคะที่เป็นสาเหตุทำให้เราซึ่งมีความรักบนโลกออนไลน์นะคะ มีความรักกับหนุ่มๆต่างชาติเป็นรักระยะทางไกลเนี่ยต้องคิดมาก คิดอยู่บ่อยๆนะคะ ความคิดนะคะมันก็เกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตของแต่ละคนนะคะได้ถูกสะสมได้ถูกฝึกมามากน้อยแค่ไหนนะคะความลับข้อแรกเลยนะคะที่ทำให้เพื่อนๆคิดมากเกี่ยวกับความรักนะคะก็คือคุณเนี่ยเอาใจไปฝากไปผูกจิตไว้กับเรื่องราวที่เขาเคยทำให้กับคุณกับเรื่องราวในอดีตที่คุณมีโมเมนต์ดีๆนะคะแล้ววันนี้ปัจจุบันนี้คุณไม่ได้รับแบบนั้นหรือวันนี้ปัจจุบันนี้คนของคุณหายไปเลยไม่ได้ทำสิ่งนั้นเหมือนแต่ก่อนนะคะคุณเริ่มน้อยใจ รู้สึกกังวลรู้สึกกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าเขาจะไปเจอใครหรือเปล่านี่แหละค่ะคุณเอาใจของคุณไปผูกติดไว้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะเลยเป็น สาเหตุที่ทำให้คุณคิดมากค่ะ2ค่ะเพื่อนๆก็คือว่าคุณไม่ได้อยู่กับวันนี้คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันคุณเอาใจของคุณเนี่ยไปผูกไว้กับเรื่องที่เขา พูดให้คุณฟังเรื่องที่เขาให้ความหวังกับคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะที่วาดฝันไว้นะคะแล้วยังไปไม่ถึงฝันนะคะหรือแม้กระทั่งคุณกังวลนะคะ ในอนาคตมากเกินไป คุณกลัวนะคะความคาดหวังความกลัวเหล่านี้ล่ะค่ะทุกๆอารมณ์ทุกๆความรู้สึกมันคือสาเหตุที่คุณไม่ได้อยู่ในวันนี้นะคะคุณไม่ได้ทำในวันนี้ให้มีความสุขนะคะคุณย้อนและคุณเดินหน้าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงหน้าของคุณนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆเกิดความคิดมากในเรื่องของความรักนะคะสำหรับวิธีแก้นะคะเพื่อนๆวิธีแก้ก็คือว่าเราจะต้องหยุดความคิด นะคะความคิดที่เราคิดและทำให้เรารู้สึก ในแบบนั้นรู้สึกไม่ดีในทุกๆสภาวะอารมณ์ก็คือให้คุณหยุดทันทีนะคะ หากถ้าเราไม่หยุดทันทีเราก็จะคิดมากคิดต่อไปคิดต่อไปเรื่อยๆและหากยิ่งถ้าคุณนะคะไม่จัดระเบียบความคิดนะคะ มันก็จะตกตะกอนกลายเป็นอนุสัยเป็นตัวตนของคุณและมันก็จะแก้ยากค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆนะคะค่อยๆทำโฟกัสที่วันนี้หากวันนี้คุณทำสิ่งใดแล้วมีความสุขก็ให้คุณทำไปเลยนะคะหากวันนี้เขาทำอะไรให้คุณไม่พอใจให้คุณรู้สึกน้อยใจ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราสามารถปรับใจของเราได้นั่นก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนใครได้นอกจากใจของเราเอง เพราะฉะนั้น ให้เราเลือกค่ะ ให้เราเลือกมองมุมที่สวยงามนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเราฝึกนะคะ ฝึกความคิดนะคะ ให้มีพลังนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีความรักรูปแบบนี้อยู่นะคะ และยังไม่สมหวังนะคะ ก็อย่าทิ้งความฝันนะคะ จงให้พลังกับตัวคุณเอง และจงเลือกที่จะมองในมุมดีๆ ในมุมที่คุณมีความรักและความรักรูปแบบนี้ มันให้อะไรกับคุณ คุณมองเห็นอะไรในความรักรูปแบบนี้ จงมองมันและใช้มันมาพัฒนาตัวเราเอง วันนี้หากเขาใช่ อนาคตก็คือเขาใช่ แต่หากวันนี้เขาไม่ใช่ วันนี้คุณได้มีความสุขไปแล้ว คุณได้ให้อะไรดีๆกับคนที่คุณรักไปแล้ว และนี่แหละค่ะ วิธีการคิดและสาเหตุที่ทำให้คุณต้องคิดมากในความรัก เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะว่าจะเลือกมองในมุมไหน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ